Five, four, three, two, one.
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนตาล ยินดีต้อนรับ นายทิติ ประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ 11 ด้วยความยินดียิ่ง หัวข้อการตรวจราชการ 1. นโยบายพาน้องกลับมาเรียน กศน.อำเภอดอนตาล มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 คน โดยดำเนินการออกสำรวจ ปรากฏว่าเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอดอนตาลในตำบลนาสะเม็ง เคยสมัครเรียนในกศน.อำเภอดอนตาล แต่ไม่เคยเข้ารับการสอบ ปัจจุบันย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่สามารถติดต่อได้ 2. นโยบายปักหมุดคนพิการ กศน.อำเภอดอนตาลดำเนินการสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการในอำเภอดอนตาลจำนวน 60 คน โดยอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนตาลจำนวน 1 คน ตำบลบ้านแก้งจำนวน 1 คน ตำบลเหล่าหมีจำนวน 11 คน ตำบลบ้านบากจำนวน 11 คน ตำบลนาสะเม็งจำนวน 10 คน ตำบลโพไซจำนวน 7 คน ตำบลป่าไร่จำนวน 13 คน ได้ดำเนินการคีย์ข้อมูลลงในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์เป็นที่เรียบร้อยจำนวน 60 คน 3. นโยบายเยียวยานักศึกษาในช่วงโควิด-19 นักศึกษากศน.อำเภอดอนตาลที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาจำนวน 363 คน ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและเก็บข้อมูลเอกสารเกี่ยวกับการเบิกจ่ายให้สำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหารในรอบที่ 1 ในวันที่ 15 มีนาคม 2565 จำนวน 213 คน กำลังดำเนินการเก็บรวบรวมเอกสารและตรวจสอบคุณสมบัติของนักศึกษาที่เหลือจำนวน 150 คน นำส่งให้สำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหารภายในวันที่ 21 มีนาคม 2565 เพื่อให้สำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหารดำเนินการต่อไป กศน.อำเภอดอนตาลขอสิ้นสุดการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ